พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี นามเดิม นิรมล อุ่นพรม ชื่อเล่นชื่อก้อย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นพระสนมของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย และเป็นสตรีคนแรกที่เป็นสนมของพระมหากษัตริย์ไทยในรอบเกือบร้อยปีหลัง เดิม เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นพยาบาลทหารกองทัพบก ภายหลังได้เป็นบาทบริจาริกาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะยังทรงดำรงตำแหน่ง ยศมกุฎราชกุมาร และได้รับพระราชทานยศและตำแหน่งทางทหารรวมถึงชื่อ สินีนาฏ วงศ์วชิรภักดิ์ จากพระองค์ ครั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเสวยราชย์แล้ว ได้สถาปนาสิรินาถ วงศ์วชิรภักดิ์ ขึ้นเป็นสนมบรรดาศักดิ์ว่า เจ้าคุณพระสิรินาถ พิราชกัลยาณี ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถอดเจ้าคุณพระออกจากยศศักดิ์ทั้งหมด เนื่องจากทรงเห็นว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายประการ และมีความขัดแย้งกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี พระอัครมเหสีของพระองค์ อย่างไรก็ดี ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงคืนยศศักดิ์ให้ดั้งเดิม เพราะทรงเห็นว่ามิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมองแต่อย่างใด